เอาละมาถึงตอนที่สี่นะครับ ตอนที่สี่ก็คือ อ่าในวันในวันแรกเนี่ยวันที่ไปยื่นฟ้องเนี่ยนะครับส่งเอกสารต่างๆยื่นฟ้องในวันแรกเนี่ยในเข้าไปในช่องคดีผู้บริโภคใช่ไหมครับอ่า ก็ แป๊บเดียวเสร็จยื่นแป๊บเดียวเออแล้วแล้วเรามาทำไมก็คือทนายบอกว่าจริงๆเนี่ย เราไม่ต้องมาก็ได้ทนายมายื่นให้ก็ได้นะครับอ่าวันนั้นแต่นี้ก็คือเนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้ไม่ไม่เคยเนาะก็เลยแบบว่าอยากรู้อยากเห็นว่าเอ่อเดี๋ยวเกิดเขาไม่มายื่นจริงทำยังไงใช่ไหมผมก็เลยบอกทนายว่างั้นผมขอไปด้วยในวันที่ไปยื่นฟ้องเนี่ยก็เลยมาเรื่องเรื่องเพราะในความจริงคือเราไม่มาก็ได้นะครับอ่าถ้าเรามั่นใจทนายว่าเขาจะมายื่นให้เราจริงๆเราก็ไม่ต้องมา มาก็ได้นะอ่า แต่ทีนี้ก็ไหนก็คือจริงๆก็จะมาคุยกับเขาด้วยแหละใช่ไหมเออมาดูเขายื่นพูดง่ายๆแล้วพอยื่นเสร็จเนี่ยเขาก็จะเก็บงวดแรกเรานะสามหมื่นเขาก็เก็บงวดแรกครึ่งหนึ่งหมื่นห้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่า อ๋อแล้วก็ อ่า ก็ลองอย่างสามหมื่นเนี่ยก็ลองคุยกับทนายดูนะลองหาในเน็ตหรือในก็ไหนก็แล้วแต่นะครับว่าเอ่อขอต่อรองเขาดูนะถ้าเกิดว่าเราสามหมื่นมันเยอะไปนะครับก็ขอต่อรองเขาเหลือสองหมื่น สองหมื่นห้าอะไรก็ก็แล้วแต่นะอันนี้คุยกันเองแล้วแต่ทนายท่านใจดีไหมนะครับนะ ก็มันก็ยังมีทางออกอยู่ความหวังก็ยังยังมีเสมอ นะครับอ่า แล้วทีนี้ ก็ เห็นไหมก็ก็จ่ายไปแล้วงวดแรกใช่ไหม วันแรก ทนายก็แค่ นี่แหละก็คือได้ได้ตังค์ไปแล้วงวดแรก แล้วอีกงวดหนึ่งล่ะจ่ายเมื่อไหร่อ่าอีกงวดหนึ่งก็จ่ายวันที่มาขึ้นศาลอ่าก็คือวันที่สองนั่นเองนะครับซึ่ง เอ่อก็รอไปจากวันที่ยื่นฟ้องเนี่ยก็รออยู่ประมาณสักเขาก็จะอ๋อเขาก็จะบอกเลยนะว่าเอ่อเดี๋ยวคุณมาศาลวันที่เท่านั้นเท่านี้นะที่เคาน์เตอร์ที่รับยื่นฟ้องเอกสารนะนะ เขาก็บอกเลยว่าประมาณสัก เอ่อเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนประมาณเนี้ยนะอืมแล้วแต่แล้วแต่ศาลไหนจะคดีเยอะน้อยต่างกันยังไงนะแต่เขาก็จะให้วันเรามาเลยล่ะไอ้วันวันนั้นน่ะเออเราก็จะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาครั้งที่สองเนี่ยเมื่อไหร่นะอ่าประมาณนี้แหละเดือนกว่าสองเดือนนี่แหละ ปึ๊บ พอถึงเวลาเราก็มาเท่านั้นเองเขาเรียกว่าวันครั้งที่สองที่มาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมายื่นฟ้องถูกไหมครั้งที่สองเนี่ยมาเนี่ยเขาเรียกว่ามาสืบพยานเออมามาสืบพยานนะครับขั้นตอนก็คือ มาตามที่ศาลท่านนัดนัดหมายไว้นะครับอ่ามาถึงก็ ก็ทนายเขาก็จะพาเราไปเองแหละว่าขึ้นไปบัลลังก์ไหน ห้องไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่าแต่ step แรกเป็นอย่างนี้นะ เขาจะให้เราเนี่ย ไปที่ช่อง ก่อนจะไปเข้าห้องพิพากษาเนี่ยเขาไปให้เราไปที่ช่องไกล่เกลี่ยก่อน ไปอีกอาคารหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งก่อนที่เป็นห้องไกล่เกลี่ยเพื่อไปยื่นเอกสารเนี่ย เพื่อเพื่ออะไรเพื่อดูว่า คู่กรณีของเราเนี่ยมาไหมวันนั้นนะครับถ้าถ้ามาเนี่ยเขาก็จะมานั่งอยู่แถวๆนี้แหละประมาณนั้นนะครับแล้วก็พอเราไปยื่นเอกสารเนี่ยไกล่เกลี่ยที่ว่าเนี่ยก็ภายในสักสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงหรืออะไรนี่แหละก็คือ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีใครมาอ่าก็ก็ไม่ต้องไกล่เกลี่ยก็พูดง่ายๆนะครับซึ่งซึ่งตอนตอนที่มาศาลเนี่ยผมก็ได้กวาดสายตามองไปหมดแล้วว่าว่าเขามาไหมนะครับ ปรากฏว่าเขาไม่มานะครับไม่มาก็เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ไปช่องไกล่เกลี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเขาไม่มาคู่กรณีเขาไม่มา พอสักพักหนึ่งเนี่ยเขา ทางเจ้าหน้าที่ที่ไกล่เกลี่ยก็เขาจะบอกเราแหละว่าอ้าวคุณเขาไม่มาแล้วอะไรเงี้ยคุณขึ้นไปห้องพิพากษาได้เลยไปสืบพยานกันได้เลย อ่าก็เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ถึงขึ้นไปนะครับ อ่าตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะเข้าไปเลยไงขึ้นเพื่อไปไปที่นัดไปห้องพิพากษาเลยไงแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่นั้นบอกว่า ตามสเต็ปให้มาที่ฝ่ายไกล่เกลี่ยก่อน เออ ประมาณนั้นก็คือเผื่อก็เหมือนกับว่าเผื่อว่ามาดูให้แน่ใจก่อนว่าคู่กรณีเขามาไหมประมาณนี้เพราะว่าถ้าคู่กรณีเขามาเขาอาจจะขึ้นไปที่ ห้องพิพากษาไม่ถูกอะไรเงี้ยใช่ไหมปรากฏว่าไม่มีมานะครับอืม แล้วประกาศชื่อแล้วก็ไม่มีใครมาประมาณนี้อ่า แล้วก็อ่าพอเราขึ้นไปนะครับขึ้นไปก็ อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าเขียนคำฟ้องดีๆละเอียดศาลท่านอ่านเข้าใจ ก็ทนายก็จะ ซักเราแค่ว่า คำให้การเป็นไปตามเอกสารนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ตอบใช่ครับแล้วก็จบเลยศาลท่านก็โอเคเลยเพราะว่าคู่กรณีก็ไม่มาด้วยประมาณนี้นะครับแล้วก็ศาลท่านก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะพิจารณาให้แต่ว่าอาจจะได้ไม่เต็มนะไม่เต็มจำนวนเงินที่เราร้องขอค่าเสียหายที่เราร้องขอไปนะประมาณนี้อย่างที่บอกนั่นแหละที่ว่า ที่ว่าแสนสองแสนห้าอะไรนั่นแหละนั่นคือกรณีตัวอย่างนะ ผมขอเขามากกว่านี้ ขอกรณีของผมนี่มากกว่านี้พูดง่ายๆ เออ เพราะว่าเพราะว่าไอ้ตอนที่คิดอยู่เนี่ยคิดว่าก็เป็นปีอะกว่าผมจะมาตัดสินใจจะมาฟ้องอะเพราะอะไรอันนี้อันนี้เล่าอันนี้ให้ฟังว่าเนี่ย ทุกๆท่านนะโปรดฟังนะ อ่าท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านสภาทนายความ กรณีที่ เงินความเสียหายมันน้อยเนี่ย ถามว่า ถ้าเราไม่ใช้สภาทนายความเนี่ย ผมผมยกตัวอย่างนะ สมมติความเสียหายไม่เกินแสนอย่างเงี้ย แต่เราอยากได้เงินเราคืนน่ะ แต่แล้วเราก็ต้องการใช้สภาทนายทนายฟรีใช่ไหม เพราะว่าความเสียหายมันน้อย เราก็อยากได้ทนายฟรี แต่คุณลองคิดดูสิ ความเสียหายห้าหกหมื่นผมยกตัวอย่างนะ แล้วต้องมาจ้างทนายสามหมื่นอย่างเงี้ย คุณคุณคิดว่า คือใครที่ไหนจะ ใครที่ไหนจะทำ ใครที่ไหนจะฟ้อง ความเสียหายคุณเสียหายแค่ห้าหมื่นแต่คุณต้องไปจ้างทนายสามหมื่นแล้วใครเขาจะฟ้องถามหน่อย นี่คือกำลังจะบอกว่า กรณีตัวเงินน้อยๆเนี่ย หัวอกหัวใจของคนที่ผู้เสียหายที่เขาตัวเงินน้อยๆเนี่ย แล้วจะให้เขาไปจ้างทนายเขาจะคุ้มเหรอ เพราะว่าถ้าเกิดโอเค ความเสียหายเขาเป็นล้านสองล้านสามล้านห้าล้าน จ้างทนายสามหมื่นขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วง เขาได้เวลาเขาได้กลับมาเขาได้คุ้มเห็นไหม แต่สำหรับคนที่มีความเสียหายแค่แสนเดียวยกตัวอย่างนะ ถามว่าเขาไปต้องไปจ้างทนายสามหมื่นเขาจะคุ้มจ้างเหรอ นี่เป็นเหตุให้นี่คือความทุกข์ของคนฐานะปานกลางที่เขาเสียหาย คือเงินแสนสำหรับเขาเนี่ย มันเยอะสำหรับเขานะเงินแสนน่ะ อืม แล้วยังไม่ให้ทนายฟรีเขาอีกน่ะ ประมาณเนี้ย อ่ะโอเคบ่นอีกแล้วอ้าวโอเคก็ก็บ่นจริงๆอ่ะ คือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะว่าผู้มี อำนาจเกี่ยวข้องอะไรช่วยฝากดูตรงนี้หน่อยว่าว่ามีหนทางทำยังไงได้บ้าง มันไม่ได้อยู่ที่ว่าฐานะเขารวยเขาจนนะ คนฐานะปานกลางเนี่ยเงินหลักแสนเนี่ยก็หายากนะ เขาทำมาหากินด้วยความสุจริตแล้วเขาต้องมาถูกโกงไปไง คุณจะจะช่วยเหลืออะไรตรงนี้เขาได้อะคุณช่วยเหลือคนดีอะไม่ได้ว่าช่วยเหลือคนจนนะช่วยเหลือคนดีบ้างสิประมาณนี้นะอืม ไม่งั้นเนี่ยคนไม่ดีลอยนวลเลยนะครับในจุดเนี้ย อืม อ่าทีนี้ต่อก็คือว่า เอ่อ ทีนี้พอถ้าเกิดว่าเขียน ข้อมูลคำฟ้องไม่ละเอียดอะศาลก็ประมาณว่าจะให้เราขึ้นบัลลังก์แล้วก็ทำการสัมภาษณ์เลยอัดเทปเลยเพราะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมไปก็คือท่านก็ต้องท่องคำให้การไว้ดีๆเพื่อเพื่อศาลท่านจะได้ถามและตอบได้อย่างฉะฉานโดยเฉพาะวันที่ นะครับวันวันที่เริ่มงานวันที่ผู้รับเหมาทิ้งงานไปวันจำให้แม่นเลยประมาณนี้จะได้ตอบได้อย่างฉะฉานจำนวนเงินเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อจะได้ตอบได้ฉะฉานนี่นี่คือคือ อ่าโอ้ถ้าเกิดว่าก็เข้าใจนะถ้าเป็น เอ่ ตาสีตาสายายมียายมานี่ก็คงจะ ยากอยู่นะที่จะต้องตอบให้ฉะฉานได้นะครับ ก็น่าเห็นใจตรงนี้นะ อืม ก็พยายามหน่อยอาจจะจดมาก็ได้แล้วก็ท่องมาหน่อยนะครับอืมพยายามหน่อย อ่ะนี่ก็คือปัญหาของคนดีอีกแล้วนะ อ่าทีนี้ทีนี้เอ่อ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสัมภาษณ์สืบพยานอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็จะ รอประมาณสักเดือนหนึ่งได้นะก็จะก็จะมาเขาเรียกว่ามาคัดอะไรนะคัดคำฟ้องเหรอก็คือศาลท่านพิพากษาแล้วล่ะประมาณนั้นวันนั้นนะนะศาลท่านพิพากษาแล้วก็มาคัดคำฟ้องได้คือแล้วค่อยเอาคำฟ้องนั้นน่ะ เราก็จะรู้ว่ายอดเงินที่ศาลตีให้เนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะในวันนั้นนะนะ อ่าแล้วรู้สึกรู้สึกว่า ภายในหลังจากหลังจากมาขึ้นศาลเนี่ยมันสืบพยานเนี่ย หลังจากนั้น เจ็ดแปด วันเนี่ยก็โทรมาถามได้ด้วยนะว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ประมาณนี้ก็ทนายเขาจะรู้แหละเดี๋ยวทนายเขาจะบอกเราเองแหละประมาณนั้น อ่า แต่ถ้ามาคัด คัดตัวคำฟ้องตัวอะไรเนี่ยตัวคำพิพากษาเนี่ยก็ต้องรอประมาณเดือนนึงนะ เอามาทำอะไรตัวนี้ ก็เอามาเอาไว้ใน step ต่อไปคือการไปสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ของคู่กรณีเรานั่นเองนั่นเองนะอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยณณวันที่ คัดคำพิพากษาคำฟ้องเนี่ย ก็ถือว่าจบ step หนึ่งของทนายที่เราจ้างเขาแล้วจบ step ที่ทนายที่เราจ้างเขามีสอง step step การยื่นฟ้องกับ step มาศาลสืบพยานเนี่ยแหละก็ถือจบเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่มาศาลสืบพยานเนี่ยเราก็ต้องจ่ายให้ทนายอีก หมื่นห้าพัน ก็ได้ครบ สามหมื่น เป็นที่เรียบร้อย นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่ก็คือช็อตแรกนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าก็นี่แหละก็ก็เอาช็อตแรกนี่แหละ ยอมยอมลงทุนอีก สามหมื่น พูดง่ายๆ เพราะเราก็บอกได้เลยว่าเราไม่โอเคอย่างมากเลยที่ว่าเราถูกโกงอ่ะเรา เราก็ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมพูดง่ายๆไม่ยอมอ่ะ ก็ นี่แหละ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดจ้างทนายเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปแล้วเดี๋ยวก็ step ต่อไปค่อยว่ากันเพราะว่าเห็นทนายพูดอยู่ว่า วันไปสืบทรัพย์หรืออะไรพวกนี้เราทำเองก็ได้เดี๋ยวทนายท่านก็จะช่วยแนะนำให้นะครับว่าต้องไปที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยนะอืมถึงวันนั้นเดี๋ยวเรา เราก็พอมีเวลาว่างอยู่เราก็จะเราก็จะไปทำนะ ก็คิดซะว่าคิดซะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตได้เกิดมาทั้งทีก็ลองทำอะไรพวกนี้ดูนะครับอืมประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ฟ้องเนี่ย ก็ อาจจะให้ลูกหลงลูกหลานช่วยก็ได้นะครับอ่า ก็จะได้เป็นเป็นประสบการณ์ชีวิตกันไปนะแล้วก็สร้างสังคมให้มันดีขึ้นด้วย นะครับ จะได้ไม่มีการถูกหลอกกัน แล้วก็ มีจุดหนึ่งก็คือ อ่าอ่ะเดี๋ยวค่อยไปพูด step ที่ห้านี่หลายหลายนาทีแล้วจบ step ที่สี่แค่นี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ